วันนี้น้องมดก็มีน้องมาช่วยค่ะ เป็นน้องฝาแฝดนะคะ เล็กกับใหญ่ที่แบกอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นแกลบค่ะวันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายแกลบในโรงเรือนน้องไก่กันค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ และหลานน้องมดก็มาด้วยค่ะ น้องยินดีนะคะ อุ้มปลาทูไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้สงสารปลาทูแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปเปลี่ยนถ่ายแกลบในโรงเรือนน้องไก่ก็แวะมาดูกบกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
เจ้าตัวแสบนะคะ
ค่ะ
อยากให้อาหารน้องกบค่ะจริงๆแล้วน้องยินดีไม่กลัวกบหรอกค่ะ
ค่ะ
เขาชอบ acting นะคะ มากี่รอบกี่รอบนะคะ ก็จะมาให้อาหารน้องกบตลอด ก่อนหน้านี้ก็จับเล่นน้องกบใหญ่เลยค่ะ แต่มาวันนี้ทำเป็นกลัวนะคะสงสัยวันนี้น้องกบตัวใหญ่ไปหน่อยค่ะ
ค่ะ
บ่อนี้ก็ทยอยจับใกล้จะหมดแล้วค่ะหลังจากดูกบเสร็จนะคะ
ค่ะ
เราก็จะแบกแกลบเข้าไปไว้ในโรงเรือนกันค่ะ วันนี้น้องมดสบายเลยค่ะ
ค่ะ
มีผู้ช่วยนะคะ เพราะการเปลี่ยนถ่ายแกลบในโรงเรือนนะคะ เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงไก่เลยค่ะ ส่วนน้องยินดีตัวป่วนเลย
ค่ะ
ไม่กลัวไก่เดินเข้าไปเล่นกับน้องไก่เลยค่ะก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะสอนน้องๆตักมูลน้องไก่ค่ะ เอาที่นอนของน้องไก่พิงไว้ตรงผนังก่อน และน้องมดก็สาธิตให้น้องๆดูค่ะ น้องๆก็ทำกันใหญ่เลยนะคะ ด้านในก็ตักมูลน้องไก่กันใหญ่ค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะ เจ้ายินดีเล่นใหญ่เลยค่ะ น้องมดมีหลานสาวสองคนค่ะ
ค่ะ
ชื่อน้องยินดีกับน้องพอใจนะคะ อันนี้จะเป็นคนโตค่ะที่มา น้องยินดีคนนี้โตมาสายลุยแบบน้องมดแน่นอนค่ะ
มา
หลังตักมูลน้องไก่เสร็จนะคะ ได้เวลาเทแกลบกันแล้วค่ะปกติก็จะเปลี่ยนถ่ายแกลบในโรงเรือนน้องไก่นะคะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เดือนครั้งค่ะ ความสะอาดในโรงเรือนนะคะ ก็มีผลต่อสุขภาพของน้องไก่ อากาศต้องถ่ายเทดีค่ะ พื้นไม่เปียกไม่แฉะนะคะ เทแกลบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำกันมัดปากกระสอบค่ะ ซึ่งวันนี้การเปลี่ยนถ่ายแกลบรวดเร็วมากค่ะ เพราะว่าได้สองหนุ่มมาช่วยนะคะ แต่ดูจากเหงื่อนะคะท่วมตัวเลยค่ะ หลังมัดกระสอบเสร็จก็ทำกันยกออกไปไว้ด้านนอก มูลของน้องไก่นี่ก็จะมีลูกค้ามารับไปค่ะ เพื่อไปใส่ปุ๋ยนะคะ ยกกันคนละกระสอบสองกระสอบนะคะ
ค่ะ
ก็หมดแล้วค่ะ น้องซื้อไข่กลับไปกินนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ให้เพิ่มไปด้วยค่ะสองแผง แล้วก็แวะมาจับน้องกบหนึ่งโลค่ะ
แผง
ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องมดก็มาเก็บผักชีให้น้องกลับไปกินที่บ้านด้วยค่ะ ผักชีหอมๆเลยนะคะจริงๆวันนี้นะคะ
ค่ะ
น้องมาช่วยน้องมดเยอะมากค่ะ ทั้งให้อาหารไก่ด้วยนะคะ